สวนกุหลาบของเอกบุษกร เปิดภาพแปลงกุหลาบเอกบุษกร มีคนสวนตัวน้อยดูแลให้เองกับมือ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวมากความสามารถคุณแม่ลูกหนึ่งที่ใครหลายคนต่างรู้จักและชื่นชอบสำหรับเอกบุษกร โดยวันนี้เราจะพาทุกคนไปชมภาพความน่ารักของลูกชาย อย่างน้องดิน ที่กำลังช่วยคุณแม่ทำสวนจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยค่ะ สอนให้ลูกชายน้องดินใช้ชีวิตอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติและเรียบง่ายที่สุดสำหรับคุณแม่คนสวยเอกบุษกรหงมานพภรรยาของกัปตันภูธเนศที่มักจะมีมุมน่ารักน่ารักของครอบครัวมาฝากอยู่เสมอ ล่าสุดเอกบุษกรก็ได้เผยอีกมุมโปรดของบ้าน นั่นก็ถือเป็นแปลงดอกกุหลาบที่ตั้งใจปลูกอย่างจริงจัง ซึ่งก็ได้น้องดินมาเป็นคนสวนตัวน้อยๆ คอยรดน้ำพ่นปุ๋ยดูแลให้อย่างดี โดยเอกบุษกรยังได้เขียนแคปชั่นไว้อีกว่า คนสวนคนนี้ขยันมาก อุปกรณ์พ่นปุ๋ยก็เลือกมาเองหมด พี่ดินคนสวนรู้จักอุปกรณ์เลี้ยงน้องกุหลาบหลายอย่าง เออ แต่ทำไมกุหลาบบ้านพี่ไม่มีใบเลยล่ะครับเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่า สู้กันต่อไปค่ะชาวกุหลาบ ฮ่าฮ่าฮ่า แค่ประคองน้องให้ชีวิตรอดผ่านพ้นหน้าร้อนหน้าฝน พวกเราก็แทบจะเป็นลมแล้ว หนาวนี้ขอดอกสวยๆให้ชื่นใจเลยนะ พี เอส ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ที่บ้านเลี้ยงน้องกุหลาบแบบชีวภาพ ปุ๋ยที่ใช้ไม่เป็นอะไรต่อเด็กค่ะ